สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่นทีแชนแนลวันนี้กับเกม Diablo Immortal เราก็เข้าสู่ซีซั่นที่ 3 กันแล้ว เพื่อนๆก็อาจจะงงนิดนึงเพราะว่าเพิ่งเป็นเดือนที่ 2 แต่จริงๆก็คือเราเปิดช้าไป 1 เดือนเนาะเดือนนี้สิ่งใหม่ที่มาก็คือ costume ชื่อว่า Aspect of Justice ก็เป็นชุดใหม่นะครับ อันนี้เป็นของอาชีพเนโครแล้วก็เป็นของ Wizard แต่ว่า skin ของอาวุธจะไม่ใช่อันนี้นะ อันนี้ผมเอาตัวของผมเองมากดทดสอบดู ตัว skin ของอาวุธสวยมากๆเลย เสียดายไม่สามารถกดทดสอบพร้อมกับชุดได้ อันนี้เป็นของ Demon Hunter แล้วก็เป็นของ Monk ชุดสวยดีนะ เสียดายผมของประเทศไทยเราเซิร์ฟเอเชียเขาจะพลาดชุดของซีซั่นแรกไป ไม่รู้ว่าจะวนกลับมาอีกไหม อันนี้ก็เป็นของ Barbarian แล้วก็ Crusader นะครับ เพื่อนๆชอบ cosmetic ของคลาสไหนเม้นบอกกันไว้ได้นะ เดี๋ยวเราไปดูสิ่งที่น่าสนใจกันต่อ ถัดมาก็เป็นกิจกรรมตีบอสประจำเดือนนี้ ในชื่อ Wrathborn Invasion Daily Event อีเวนต์นี้จะเกิดตอนเวลาเที่ยงตรงทุกวันตามเวลาเซิร์ฟเวอร์นะ ถ้าหากเราเล่นเซิร์ฟเวอร์ Southeast Asia เช่น Enigma ก็จะตรงกับเวลาในไทยคือ 11 โมงเช้า map ที่บอสออกคือ map Darkwood ตำแหน่งก็คือทิศเหนือของหมู่บ้าน อันนี้ไม่ชัวร์นะ เดี๋ยวต้องลองเล่นดู ก็ถ้ามีป้ายชื่อ quest ขึ้นมาก็กดที่ป้ายชื่อ quest เดี๋ยวเขาจะเดินไปอัตโนมัติเลย อันนี้ผมมาถ่ายรูปให้ดูก่อนนะ และกิจกรรมถัดมา Hungering Moon กิจกรรมยอดฮิตแจกง่ายๆ กลับมาอีกแล้ว ในครั้งนี้จะเริ่มเล่นตอนวันศุกร์ที่ 12 สิงหาคม เวลาตี 3ไปจนถึงวันจันทร์ที่ 15 สิงหาคม เวลาตี 3ถ้าจำเวลาตี 3ยากก็จำง่ายๆเลยก็คือ วันศุกร์ที่ 12 วันเสาร์ที่ 13 แล้วก็วันอาทิตย์ที่ 14 อย่าพลาดกันนะ Battle Pass ซีซั่นนี้แจกเกราะไหล่ส้มตอน rank 10 นะ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามีชิ้นไหนให้เลือกบ้าง ก่อนที่จะกดรับก็อย่าลืมผ่าน Challenge Rift ให้ชั้นสูงๆ เพื่อให้status ของชุดเกราะสูงตามไปด้วยอ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งซีซั่นนี้จะมีเวลาแค่ 27 วันนะ ก็คือจะไปจบตอนสิ้นเดือนพอดี ในส่วนของการปรับปรุงระบบ ตอนนี้ raid Party สามารถโหวตให้ผู้เล่นออกได้แล้ว เท่าที่ผมอ่านมานะ เขาบอกว่าถ้าหากระบบตรวจได้ว่าผู้เล่นบางคนอยู่ใน dungeon หรือว่าอยู่ในสถานะที่ไม่พร้อมที่จะสามารถลง raid ได้ ก็จะมีขึ้นมาว่าจะโหวตให้ผู้เล่นคนนั้นออกจากกลุ่มไหม ซึ่งสมาชิกที่เหลือทุกคนจะต้องลงคะแนนเสียงกัน ถ้าคะแนนเสียงส่วนใหญ่บอกว่าให้ออก เขาก็จะถูกดีดออกไป ระบบ Warband มีการปรับปรุง ตอนนี้จะสามารถแสดงสถานะการออนไลน์ของสมาชิกทุกคนได้แล้ว บอกหมดเลยว่าตอนนี้อยู่ map ไหนกำลังทำอะไรอยู่ อย่างในตัวอย่างนี้ผมกำลังอยู่ใน Elder Rift นะครับ ก็น่าจะช่วยให้กลุ่ม Warband ของเพื่อนๆมีการสื่อสารกันได้ดีขึ้นเนาะแล้วก็ Warband ของผมยังว่างนะ เล่นดึกๆ ถ้าใครสนใจมาร่วมแจมกันได้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ